สวัสดีนะคะ วันนี้มาที่โรงเรียนลูกอีกวันนะคะ จริงๆก็เตรียมจะปิดเทอมเนาะ แต่ก็ยังมีเด็กๆมาทำกิจกรรมโน่นนี่นั่นนะคะ วันนี้ก็แวะมาแป๊บหนึ่งนะคะ ส่งเอกสาร ชมบรรยากาศเนาะ วันที่โรงเรียนแบบเด็ก เด็กไม่มีนะ บรรยากาศดีนะคะ อันนี้เป็นสนามฟุตบอล นู่น ตัวอ้วนเดินกลมๆอยู่นั่น เสื้อขาวนู่นนะคะ ดูท้องฟ้า จอดได้ใช่ไหมคะ ค่ะ ต้องถามนิดนึงเนาะ เพราะว่าปกติเวลามาส่งช่วงหลังนี่นะคะ ของ ของปีนี้นะคะ เทอมนี้ คือก็รถเยอะเนาะ รับส่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะไม่ให้จอดเนาะ ก็จะให้ส่งแล้วก็ไปเลย แต่ว่านะตอนนี้ก็คือไม่มีรถเนาะ โรงเรียน โรงเรียนใกล้จะปิดเทอม ก็สามารถจอดได้ค่ะ ไม่ขวาง ไป เดินไปดูตรงโน้นกันนะคะ อันนี้ก็ดีนะคะ จะมีหลังคาเนาะ เนี่ยค่ะ ฝนตกก็เด็กๆก็ไม่เปียกนะคะ ก็เดินเลาะกันไปเนี่ยค่ะ อันนี้ลูกสาวก็นี่นะคะ ส่งเสร็จเขาก็เดินเข้าตึกนี้เลย อาคารหนึ่งนะคะ เป็นตึกใหม่เนาะนะคะ